สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะฮะ ยังคงติดตามเจ้าการยาวกับทีมงานหกล้อดั้มของบุญรอดเช่นเคยครับ กับบ่อแฝดครับบ่อแฝด เอาไปถึงไหนกันแล้วเมื่อวานนี้เพิ่งย้ายมานะ บ่อแฝดครับ เสร็จไปแล้วบ่อหนึ่งเหลือบ่อนี้แล้วฮะอีกบ่อหนึ่งครับ ยังคงลงงานเหมาต่อนะฮะนี่ ตักขนาดนี้นะฮะโอ้โห แหม รอบ แกน่ะเฟืองท้ายแกได้นะของบักต่อซูโม่เนี่ย ไปได้เรื่อยๆฮะ เจอทางหนืดๆนี่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ติดยากจริงรอบได้ไง รอบเฟืองท้ายได้ครับบักต่อซูโม่นี่ เมื่อวานนี้ถ้าใครติดตามก็จะเห็นนะว่าเจ้าการยาวได้ เอาดินออกไปแล้วชั้นหนึ่งฮะนี่หมดไปแล้วชั้นหนึ่งทีนี้ลงมาชั้นล่างแล้วทีนี้ก็ใช้ระบบล้วงเอาเลยฮะ ล้วงเอาทีเดียวเลย ไล่เก็บไปเรื่อยๆงานเหมาไปถึงไหนแล้ว ผมว่าวันนี้น่าจะเสร็จนะ โอ้โห น่าจะเสร็จครับ แป๊บเดียว ไปดูที่ถม หลอกตาผมส่วนสุดท้าย มีกำไรอยู่นะฮะ ถมแป๊บเดียวใกล้จะเต็มแล้วเจอดินแบบนี้เข้าไปอย่างที่ผมว่าดินแบบนี้ไปเทงานเหมาอ่ะ มันถมขึ้นเต็มเร็วเต็มไวฮะ ทำไปทำมานี่บ่อแฝดเนี่ยไม่เสร็จครับ คิดว่าดินน่าจะเหลืออยู่ ถามว่าเหลือเยอะไหม ก็น่าจะอยู่ประมาณช่วงหกล้อยืนนะฮะ หกล้อที่จอดรอตักดินนะน่าจะเหลือประมาณนั่นแหละน่าจะเหลือประมาณอีกร้อยกว่ารถนะถ้าเสร็จจากงานเหมานะ ผมนึกว่าดินบ่อน้องบ่อแฝดนี่ไปลงงานเหมาจะหมดไม่หมดครับ ดินแบบนี้ แน่นดีฮะ ตักไม่ค่อยขยับไปไหนมาไหนเลย ตักอยู่กับที่นี่แหละขยับอยู่ถามว่าขยับไหมขยับ ขยับทีละน้อยฮะ เพราะว่ารู้สึกว่าดินมันจะแน่นดีฮะ ตักไม่ค่อยออกฮะดินแบบนี้ แต่ถ้าไปงานเหมานะ รับจ้างขุดนะโอ้โห หมดไปเยอะเลยเหมือนกันพอดินคิวมันแน่นไงตักไม่ค่อยออกฮะ ขยับไปทีละน้อยเอาน้อยเอาฮะ หกล้อดั้มก็ยังคงเช่นเคยนะฮะหกคันครับ หกคันครับวิ่งหกคันงานเหมา น่าจะเสร็จประมาณช่วง บ่ายๆนี่แหละช่วงบ่ายสองบ่ายสามนี่แหละน่าจะเสร็จวันนี้นะ อ่ะเต็มนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเข้าตัวเมือง เข้าไปทำธุระแล้วก็จะซื้อแต่มาให้เจ้าก้านยาวครับจะไม่ได้ต้องสะบัดบุ้งกีฮะเวลาดินเต็มแล้ว ไม่ต้องสะบัดไม่ต้องโบกแล้วได้บีบแต่แล้วฮะ นี่ เมื่อวานนี้ทาทางลงใหม่นะทางลงบ่อฮะ ให้มันลาดลงไปอีกเอาดินข้างล่างนี่แหละขึ้นมาทำทางฮะ แน่นเหมือนเดิมเจอดินแบบนี้เข้าไปนี่ เหยียบขึ้นสบายฮะ บ่อน้องแฝดเรา นึกว่าดินจะหมดงานเหมาไม่หมดครับ มากันแล้วครับ ด้านนี้เป็นด้านที่ คนต้องสัญจรไปมาฮะใช้ถนนเส้นนี้เข้าสวนเข้านากัน ทางนี้เสียเต้ยก็เลยทิ้งเบอร์มาไว้ครับ ทิ้งเบอร์มาไว้ให้ให้สักหน่อยหนึ่ง ป้องกันการพังครับเดี๋ยวพังมาปุ๊บนี่ซวยอีก ไม่มีทางเข้าสวนผมนี่แหละจะซวยนี่เลยทิ้งเบอร์ไว้ บ่อลูกเนี้ย ความลึกมันก็น่าจะอยู่ประมาณทักสี่เมตรเกือบห้าเมตรนะสี่เมตรหน่อยๆแต่ที่มองดูลึกๆนี่ไม่ใช่อะไรนะฮะ ผมปั้นคูให้เขาครับคูมันก็ประมาณเมตรหนึ่งแล้ว มันก็เลยมองดูว่าโอ้ทำไมลึกจัง จริงๆนะขุดลงไปแค่ประมาณแค่สี่เมตรแค่นั้นนะ แต่ด้วย ผมปั้นคูด้วยไง ปั้นคูให้มันสูงรับเข้ากับถนน ทางด้านนี้มันก็เลยมองดูลึกครับมองดูเหมือนขุดประมาณห้าหกเมตรแต่จริงๆไม่ถึงนะ ช่วงบ่ายๆช่างจะมาเปลี่ยนสายไฮดรอลิกให้ ทุกวันนี้ดีนะ ช่างนี่ รับอัดสายไฮดรอลิกไม่พอ รับมาเปลี่ยนให้อีกฮะ โอ้ สบายสบายขึ้นครับทุกวันนี้ เมื่อก่อนนี่ต้องถอดสายไฮดรอลิกนะ แล้วก็เอาไปวัด อยู่ร้านแล้วก็เอามาใส่ ไอ้นั่นกรณี แตกมากนะแตกมากต้องทำแบบนั้นแหละ รอช่างไม่ได้ รอช่างไม่ได้ครับต้องทำงานแต่อันนี้ของผมมันเยิ้มๆมองดูแล้ว เสี่ยงต่อการที่ว่าจะแตกตอนไหนก็ได้ผมก็เลยตัดสินใจ สั่งเลยโทรสั่งเลยว่าขนาดเท่านี้ตัวนี้นะ อัดมาให้เรียบร้อยมาใส่ให้พร้อมไม่คิดค่าแรงฮะ มันก็ดีอย่างหนึ่งนะ แต่ถ้าตัวไหนที่ว่ามันแตกเลยเงี้ย โทรสั่งให้เขามาใส่เนี่ยไม่ได้นะไอ้นั่นช้าเสียเวลา แต่ถ้าตัวไหนรู้สึกว่ามีรอยซึมแล้ว มองดูแล้ว คงใช้ได้อีกไม่นานเนี่ย สั่งไว้เลยฮะ มีเขามาบริการให้ นี่ฮะ ตักไปสองคันแล้ว ยังไม่ได้ขยับเลย ดินมันแน่นครับตรงนี้ อ่ะ พอแล้วครับ เนี่ยแหละ เต็มหน้าเต็มหลัง สูงเท่ากับครึ่งจงอางครับ พอครับงานเหมา งานเหมานี่ ทุกวันนี้ผมจะใส่แบบนี้นะ ถ้าเหมานะ ไม่เอาเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เมื่อก่อนนี่เสมอจงอางเลยนะ แถมรีดอีกต่างหาก โอ้โห จบงานมานี่ ไม่แนบก็ดำแล้วฮะ หักมั่ง สุดมั่ง ซ่อมเยอะ ไม่คุ้มกันเลยฮะ ทุกวันนี้เลยเอาแค่นี้แหละ ถ้าเหมาก็เหมาใส่กันแค่นี้นะฮะ ถนอมรถไปด้วยฮะ นี่อาจารย์เวียง อาจารย์เวียง เอ๋ฮะ บ่อลูกนี้มันดีตรงนี้แหละผมชอบ มันติดถนนนะ มันติดถนน วิ่งแป๊บเดียวขึ้นแหละ ไม่เกิน สามสิบ เมตร ยี่สิบ เมตร ประมาณ สามสิบ เมตร ผมให้เต็มที่อะ นี่มา อืม นี่ เดี๋ยวบางท่านถามว่า เอ้ย ทำไม ขุดติดถนนนี่ไปขุดของหลวงหรือเปล่า ไม่ครับ ไม่ เพราะว่าเราวัดมาเรียบร้อยแล้ว ออกจากถนนมา สามสิบ เมตรครับ ไม่โดนครับ ไม่โดนของหลวงแน่นอน เราวัดมาเรียบร้อยแล้ว หลักก็มีให้เห็นเรียบร้อยฮะ เดี๋ยวจะว่าเราไปขุดของหลวงหรือเปล่า ขุดติดถนนเลยฮะ ไม่ติดนะ เนี่ยฮะ มองอย่างนี้ไม่ติดนะ ห่างจากถนนมา ยี่สิบ เมตรครับ พอดีนะ วิ่งประมาณ สามกิโลเนี่ย รถหกคันครับ ตักขนาดนี้นะ พอดีเลย เจ้าก้านยาวนี่ ไม่รอนานนะ รอแป๊บเดียวฮะ รอแป๊บเดียวมาปุ๊บคันนี้ออกคันนี้เข้า พอดีเลย เลยได้มีจังหวะพักในตัวด้วย ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะ อย่าไปบูมากครับ อย่าไปบูรถมาก ถ้าเป็นไปได้นี่ ผมอยากจะให้ขึ้นประมาณสักบ่ายสองเลยนะ อากาศร้อนๆอย่างเงี้ย แล้วก็เลิกเอาเย็นๆ ตอนเช้าๆนี่ก็เอาแต่เช้า ช่วงเที่ยงเนี่ย ช่วงบ่ายเนี่ย พักกันไปเลย สองชั่วโมงฮะ สองชั่วโมง สามชั่วโมง พักกันไปเลย แล้วก็เลิกเย็นๆเอา ถนอมรถไปในตัวนะ แต่ถ้าตักแบบเนี้ย ทิ้งระยะไว้ให้เจ้ากันยาวได้พักบ้างอ่ะ ก็ไม่มีปัญหานะ ตักได้ตลอด แต่ถ้ามาแบบเรื่อยๆ ไม่ได้หยุดเลยนี่ ไม่ไหวเหมือนกันนะ หน้าร้อนนี่ ขนาดเราเองร้อนเรายังโอ้โห และรถล่ะ จะขนาดไหน นี่พูดถึงการถนอมรถนะฮะ อายุการใช้งานมันก็จะยืดให้เราไปอีกครับ ก็น่าอยู่ประมาณเจ็ดนะ ตักแบบเนี้ย เจ็ดแปดบุ้งกีได้ ธรรมดานี่ถ้าตักขายนี่ ก็น่าจะอยู่ประมาณห้าหก งานเหมาก็น่าอยู่ประมาณแปด นี่บุ้งกีสุดท้ายแล้ว น่าจะพอแล้ว อืม ยัดไป ยัดให้มันเต็มหน้าไป อ่ะ เนี่ยฮะ เต็มเลยฮะ เต็มหน้าเต็มหลัง เสมอครึ่งจงอางฮะ อืม อ่ะ วันนี้ผมก็พามาติดตามเจ้าก้านยาวกับทีมงานหกล้อดั้มบุญรอดนะครับ ยังอยู่บ่อแฝดครับ สรุปแล้วงานเหมาเสร็จวันนี้แหละ แต่ดินบ่อแฝดไม่หมดนะฮะ เดี๋ยวต้องคอยดูครับ คอยติดตามว่าจะจบง่ายไหม จะปิดบ่อนี้ง่ายไหม ไวไหม เดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอด ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ